พวกหนูที่เป็นแบบว่าคุณแม่สาวประเภทอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีโอกาสจะเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องได้ไหม
เป็นได้ค่ะ มีลูกศิษย์บินมาจากอเมริกา เพื่อมาเรียนกับครูฝ้าย
ค่ะ
เป็นสาวประเภท2แปลงแล้วนะ
ค่ะ
ทุกอย่างเลย
ค่ะ
ได้เดลต้าแอร์ไลน์
อ้า
เงินเดือนเดือนละ 300,000
ว โอ้โห
โอ้โห
จริงๆแล้วว่าสายการบินชอบ LGBT มาก
เหรอ
อ๋อเหรอฮะ
ทุกสายการบินเลยค่ะ
จริงหรือเปล่าแปลว่าเป็นเกย์ก็คือแบบว่าสามารถที่จะแบบว่าไปแสดงออกได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยังแต่งชายนะแต่ว่า
สำหรับเก้เก้
ค่ะแต่ว่ายังคง
ยังแต่งชาย
keep look เป็นแบบ professional ที่เป็นผู้ชายค่ะ
ค่ะ
แต่รายสายการบินก็จะมีเกณฑ์ไม่เหมือนกัน
คือบุคลิกลักษณะจะไม่เหมือนกันเราจะเวลาต้องแบบว่าเฮ้ย
อ่าน่ารักอ่อนหวาน
อ่อนหวานอ่อนน้อมคือจะแสดงความเห็นมากไม่ได้นะ
ค่ะ
แล้วถ้าอย่างการบินไทยอะฮะอะบ้านเรา
อะไรประมาณนี้ การบินไทย เน้นมารยาทมากการไหว้อันดับแรกถ้ามาแล้วไหว้ไม่สวย
อ๋อ เพราะว่าเราเป็นไทยอะเนาะ
นี่คือสิ่งที่ไม่ให้คะแนนเลย
และอย่างในไทยอย่างเงี้ยค่ะมีแบบสายการบินไหนที่รับสาวประเภทสองบ้างไหมคะเพราะเมื่อก่อนจะได้ยินมีคนเดียวที่อ้างว่าเป็นกระเทยที่ได้เป็นแอร์
ค่ะ
ฟิล์มทิฟฟานี
อ้างอ่ ยู่อย่างนั้นคนเดียวในประเทศ
มีค่ะ Really Cool Airlines
เรียลี่คู
สายการบินเปิดใหม่ค่ะ
อ
บอกเลยว่า
อ๋อ
ืม
รับสาวประเภท2ด้วย